เมื่อไหร่จะไลฟ์สดแล้ว
ไม่มีคน
สวัสดีครับพบกับ
เดี๋ยวดังดิ
มาแล้ว
ไกด์ดูแลแกตั้งไหนแล้วควาย
โอ้ยพี่ต้องตั้งกล้อง
ครับพี่สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมณรงค์นะครับพี่วันนี้ณรงค์ก็จะมาทำช่วงบนนะพี่ทำช่วงบนแล้วก็ทำช่วงคลัตช์ให้กับลูกค้านะครับพี่พอดีลูกค้าได้ซื้อ NSR Pro Arm จากณรงค์ไปนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นณรงค์เนี่ยก็ขายรถก็ตามสภาพเนาะพี่เนาะขายรถตามสภาพแล้วทีเนี้ย ลูกค้าเนี่ย ให้กับผมเนี่ย ทำช่วงหัว แล้วก็ ทำชุดคลัตช์นะครับพี่เพราะว่า ของเดิมเนี่ย ของเดิมมันก็โอเคนะครับแต่ว่ามันรถมันหลายปีเนาะพี่แล้วก็มันอาจจะเสื่อมสภาพนะครับพี่อาจจะแผ่นคลัตช์หมดแล้วก็
มาข้ามไปเลย
เสื้อที่ใส่มา อาจจะ หลวมมาบ้างอะไรมาบ้างประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือให้เราเบื้องต้นก็ให้ทำดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะพี่แล้วก็ลูกค้าก็ สั่ง เสื้อสูบเบิกมานะพี่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ เสาเสื้อนะพี่ยังไม่ได้ใส่เสาเสื้อเนาะ ก็ จะเป็นเสื้อสูบเบิกใหม่นะพี่ แท้เลยเนาะใหม่ๆเลย รหัสตรงนะครับพี่เห็นไหม รหัสตรงรุ่นนะครับพี่ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ แต่เบื้องต้นเนี่ย ฝานะพี่ฝา ได้ทำการเบิกใหม่ไปหนึ่งรอบแล้วนะพี่ฝาได้ทำการเบิกใหม่ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับส่วนฝาสูบนะครับของลูกค้าเนาะ แล้วก็ จะมีลูกสูบนะพี่จะมีลูกสูบ ไซส์ A นะพี่ ด้านในก็จะตีตามานะครับอันนี้แท้นะพี่ แท้นะครับแล้วก็ ลูกแท้ แหวนนะพี่ เห็นกันไหม แหวนแท้นะครับ แหวนแท้แล้วก็ ชุดโดยรวมเนี่ย ส่วนอันเนี้ยก็พวกพี่ๆก็ใครที่เล่น NSR Pro Arm อ่ะ ก็น่าจะรู้นะครับพี่ว่าเสื้อสูบเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะ แพงมากนะพี่เนาะเฉพาะเสื้อก็หมื่นกว่าบาทนะพี่หมื่นเกือบกลางๆนะพี่หมื่นประมาณ14,000กว่าบาทนะพี่ แล้วก็ส่วนลูกสูบเนี่ยนะพี่ลูกสูบแหวนเนี่ยชุดหนึ่งก็ 2,000 กว่านะพี่เกือบ 3,000 นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นคลัตช์นะพี่แผ่นคลัตช์ก็คือ แผ่นคลัตช์ลูกค้าเนี่ยได้เบิกใหม่หมดเลยนะพี่ ได้เบิกใหม่หมดเลยนะครับพี่ นี่นะครับก็จะเป็นแผ่นคลัตช์ ของลูกค้านะพี่ที่ทำการเบิกมาใหม่ก็จะมีแผ่นคลัตช์แผ่นพิเศษ1ตัวนะพี่แล้วก็แผ่นคลัตช์นะครับแล้วก็ เป็นแผ่นเหล็กนะครับลองแผ่นคลัตช์อีกทีก็เบิกใหม่หมดเลยนะครับพี่เนาะ ก็วันนี้นะลงก็จะมาทำการนะครับพี่ ประกอบ คลัตช์นะครับพี่ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ เสื้อสูบนะพี่เสื้อสูบเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็น EP ต่อไปนะพี่จะประกอบเสื้อสูบต่อไปนะครับประมาณนี้นะพี่ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในการ ประกอบ แผ่นคลัตช์นะพี่หรือว่าจะประกอบในนี้ก็ได้นะพี่จะประกอบในตัวรถก็ได้หรือว่าจะประกอบด้านนอกก็ได้นะครับพี่ ก็สวัสดีนะครับพี่ที่เข้ามารับชมนะครับ ณรงค์อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สด บ่อยนะพี่แล้วก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกๆนะพี่ที่ไลฟ์สดเนาะ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างพี่เล่นรถรุ่นไหนกันบ้างครับ บอกได้นะครับพี่ผมตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใครพิมพ์อะไรเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับพี่ ถ้าใคร อยากจะพ่นสีนะพี่ถ้าใครอยากจะทำสีก็ ติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้นะพี่จะเป็นบูชนะพี่บูชอะเอาไอ้ตัวนี้อะพี่ เห็นไหมพี่ไอ้ตัวนี้ เอาไว้ด้านบนนะพี่ส่วนตัวนี้เอาไว้ด้านล่างนะเวลาใส่แบบนี้นะพี่ เห็นไหมพี่ ใส่เข้าไปแบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้นะพี่ ไม่ใช่เอาด้านนี้ใส่นะมันใส่ไม่ได้นะพี่ ต้องเอาด้านนี้ใส่ก่อนนะพี่ ถ้าเรายกมาประกอบแบบนี้มันจะง่ายกว่าครับพี่มันจะง่ายกว่า ตัวนี้ มันจะติด มาจากชามอยู่แล้วนะครับพี่ สังเกตดูนะพี่มันจะมีรอยคม กับไม่คมนะพี่ ประมาณนี้ครับ ส่วนผมเนี่ยจะเอาไอ้ ด้านคมเนี่ยลงล่างนะพี่ อยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด2ตัวนะพี่ มันจะมีอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับมันจะเป็นแหวนคล้ายๆและตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะพี่ มันจะงอๆแบบนี้เนาะ
รู้แล้วแต่ถือว่ายายเพชรต้องบอกเล่นใจจังหวัด อ๋อแล้วกดลำโพงอ๋อบอก
เอาใส่ประมาณนี้นะพี่
บอกอะไรที่กับกูใช่ไหม
เห็นไหมพี่
โอ้ยแกบอกอยู่บ้านอะไรที่ร้อน เป็นถูใจที่แบบคุก อ้าวแล้วพี่แอนโทรมาแล้วเสียงเปิดลำโพงไหม
จะมีประมาณ6แผ่นนะพี่แผ่นคลัตช์จะมี6แผ่นเนาะรวมแผ่นพิเศษ1แผ่นนะพี่ นี่นะครับจะเป็นแผ่นใหม่ๆนะครับพี่แล้วก็ไอตัวนี้นะพี่ ไอตัวนี้รู้สึกว่าจะมี5นะ แผ่นเหล็กจะมี5ถ้าใครหาซื้อไม่ได้นะพี่ส่วนมากมันจะหาซื้อไม่ได้นะไอแผ่นตัวเนี้ย มันหายาก หาซื้อไม่ได้หรอกพี่แต่มันสามารถใส่กับของ KR ได้เลยนะพี่ ใส่กับของ KR ได้เลยนะซื้อของ KR มาใส่ได้เลยเพราะว่า ผมเคยหาให้กับลูกค้าที่มันหาไม่ได้ของ NSR เนาะคล้ายๆแบบ มันหมดหรือว่ามันเลิกผลิตแล้วไม่แน่ใจนะพี่คือมันหาไม่ได้เลยเนาะแล้วก็ เสาเสื้อสูบเนี่ยพี่ เสาเสื้อสูบเนี่ยก็หาไม่ได้นะพี่เสาเสื้อสูบก็หาไม่ได้แล้วผมเบิกแล้วมันไม่มีคล้ายๆมันเขาเรียกว่ามันหมดการผลิตนะพี่แต่เราสามารถใส่ของเดิมได้ไหมใส่ของเดิมได้แต่ว่ามันจะก่อน เสื้อสูบเดิมอ่ะมันมีนะพี่แต่ว่าเสาสูบมันก็มีมันอาจจะ ถอดยากด้วยแล้วก็มันอยู่กับน้ำมันอยู่กับอะไรนี่นะมันอาจจะก่อนนะครับพี่ แต่เรามีวิธีนะพี่ให้ทางลงกลึงก็ได้พี่เอาเสื้อ เอาเสื้อกับฝานะพี่ไปหาลงกลึงเนาะถ้าใครอยาก จะทำเสาเสื้อเนาะเอาไปให้เขาวัดนะพี่ให้เขาวัดเลยแล้วก็ให้เขากลึงออกมา กลึงมาใหม่เลยพี่กลึงแต่ว่ามันก็ตัวหนึ่งก็จะตกประมาณ100 กว่าบาทนะพี่ ประมาณ100 กว่าบาทเลยนะครับ แล้วเราก็เอามาอัดเองก็ได้ถ้าอัดกลัวอัดไม่แน่นก็ให้ลงกลึงเขาอัดเลยนะพี่เรียบร้อยกว่านะครับจะดีกว่า ประมาณนี้นะพี่ แต่ถ้าใครหาไม่ได้ก็ตัวนี้นะพี่ของ KR เลย แล้วส่วนตัวนี้นะพี่ ส่วนแผ่นคลัตช์ตรงเนี้ยใส่กับพวก NSR ทั่วไปได้นะพี่ พวกตากลมใส่ได้เลย แล้วก็ส่วนไอตัวแผ่นพิเศษเนี่ย แผ่นพิเศษเนี่ยมันจะบาง บางแต่ว่ามันก็ตีตา Honda มานะพี่ เห็นไหมพี่ มันก็ตีตา Honda มานะครับ มันก็ตีตา Honda มา แต่ว่าเราสามารถ ใส่กับซื้อของ VR มาใส่ได้ด้วยนะพี่ มันเหมือนกันนะครับพี่ แต่เราต้องดัดแปลงเอาพี่ คือไม่ใช่ดัดแปลงเราต้องหาตัวเทียบเอาบางที บางตัวมันหาไม่เจอเนาะ หาไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้พี่ หาไม่ได้เลย แล้วก็ มันหายากอะพี่ เฉพาะรุ่นนี้นะ รุ่นนี้อะไรหายากมากนะพี่ แล้วก็แก้งานนะไม่ค่อยจะจบเลยพี่ แก้งานไม่ค่อยจะจบเลย แล้วก็ ต้องเจอคนเก่งๆนะพี่ เจอช่างเก่งๆ ส่วนมากจะอยู่ในกรุงเทพหมดเนาะ บ้านนอกเราก็อาจจะมีบ้าง แต่บางทีเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ถึงนะครับพี่ แต่จริงๆอ่ะผมเสียดายเสื้อสูบเก่าเขามากเลยนะพี่ เสื้อสูบเก่าอ่ะ ไปเอาเสื้อสูบเก่ามาหน่อยเร็ว เสื้อสูบเก่าอ่ะ จริงๆอ่ะพี่มันลูกสูบเนี่ย มันขยับไซส์ถึงได้ มันขยับไซส์ถึงตัว A ตัว B ตัว C มันขยับได้ถึง3ไซส์นะพี่กว่าปลอกมันจะขาวเนาะ แต่ว่า บางท่านเนี่ย บางท่านเนี่ยพี่ บางท่านก็คือช่างอย่างที่ต่างจังหวัดเนาะ บางทีมันหาซื้อลูกสูบไม่ได้นะพี่ แล้วก็ มันหาซื้อลูกสูบไม่ได้ ครับพี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเดิม ของรถคันนี้นะพี่ บางทีอ่ะ เสื้อจริงๆอ่ะเสื้อมันไม่ปอกหรอกนะพี่ เสื้อตัวนี้ แต่ทีเนี้ย ไซส์ A มันหาไม่ได้ใช่ไหมพี่ มันจริงๆอาจจะเป็นไซส์ A มาเนาะ แล้วมันหาไซส์ B ไม่ได้นะพี่ หาไซส์ B ไม่ได้ เจ้าของเก่าก็เลย ทำการ ตีปอกมานะพี่ เนาะทำการตีปอกเสื้อเดิมมาเลย เสื้อเดิมมาเนี่ย แล้วก็ทีเนี้ย ตีปอกเสื้อเดิมมาเนี่ย มันก็ทำให้เราเสียดายเสื้อนะพี่ จริงๆเสื้อมันสามารถใส่ได้อีก2ไซส์เลย ถ้าไม่ตีปอกมานะ แต่ถ้าตีปอกมาแล้วเราก็ไปขยับไซส์ใส่ได้นะพี่ ขยับไซส์ใส่ได้เนาะ ก็จะเป็นไซส์50ไซส์75ไซส์150อะไรก็ใส่ได้นะพี่ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับพี่ มันขยับไซส์ได้หาลูกได้ง่าย แต่ข้อเสียของมันคือ1เสื้อที่ปอกแล้วนี่คือ มันร้อนวิ่งไม่ค่อยดีนะครับพี่วิ่งไม่ค่อยดี วิ่งไม่เหมือนเสื้อเบิก วิ่งไม่เหมือนเสื้อใหม่นะพี่ เพราะว่าเสื้อที่ตีปอกมาเนี่ย ถ้าเกิดความร้อนมากๆเนี่ยรถวิ่งไม่ออกนะครับพี่รถวิ่งไม่ออกก็คือ ปกติเนี่ยรถมันจะวิ่งได้อยู่รถพวกนี้วิ่งได้อยู่ประมาณเกือบ200นะพี่ถ้าสมบูรณ์จริงๆก็107 108นี่วิ่งได้สบาย อย่างเสื้อตัวนี้เนี่ย เสื้อตัวนี้ปกติเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณที่ผมเคยวิ่งอยู่วิ่งได้อยู่ประมาณ140ถึง150นะพี่เสื้อตัวนี้นะเสื้อที่มันปอกตีปอกมาแล้วเนี่ย แต่เวลามันร้อนมากๆเวลาเราวิ่งประมาณบางทีผมวิ่ง700โลเนาะไปกลับ700โลเนี่ยไปกลับเนี่ยมันทำให้ไม่ไหวพี่ไม่ไหวคือมันไม่ได้ถ้าวิ่งถ้าใครเอาไปวิ่ง ถ้าใครจะซื้อ เอาไปวิ่งแถวบ้านเอาไปวิ่งแถวบ้านก็คือ วิ่งประมาณสัก50โล100โลเนี่ยขี่ได้สบายร้อยกว่าร้อยกว่าได้สบายแต่ถ้าใครคิดจะเอาไป ออกทริปหรือว่าแช่ยาวๆไม่แนะนำให้ใช้เสื้อปอกนะพี่เพราะว่า มันไม่ไหวพี่ในการขับขี่มันไม่ไหวแล้วก็มันทำให้เรา วิ่งไม่ค่อยดีวิ่งแล้วเสียความรู้สึกประมาณนั้นนะพี่วิ่งมันไม่ทันพวกประมาณนั้นมันไม่ทันพรรคพวก เขาไปกัน107 108ประมาณนี้วิ่งชิวๆเนาะอันนี้ก็ตกลงมาเรื่อยพี่ความร้อนถ้ามันร้อนมากๆก็ตกลงมาเรื่อยมันวิ่งไม่ออกหรอกพี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แหละพี่ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะพี่ไอเรื่องไอ ให้เอาแผ่นด้านนี้ลงนะ มันจะมีด้านเรียบกับด้านไม่เรียบนะพี่ ผมก็ไม่เก่งหรอกนะพี่ แต่ก็พอทำได้อยู่ครับพี่แต่ว่าไม่ถึงกับเก่งมากครับ พอทำขี่ได้แถวบ้านแถวอะไรเงี้ยพอทำขี่ทำอะไรได้พี่ แต่ถ้าจะให้เก่งๆไม่เก่งหรอกพี่ แต่พี่ถ้าถอดมาประกอบแบบเนี้ยมันจะประกอบง่ายกว่าเอาแบบประกอบกับในรถนะพี่เพราะว่าคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องใส่ด้วยเนาะ แล้วก็มันจะไปขัดไอ้ตรงเนี้ย ในช่องเนี่ยมันจะเข้าลำบากพี่ สามารถคุยกันได้นะพี่สามารถสอนผมได้นะครับพี่พอดีผมก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันเนาะบอกได้นะพี่
สี่สาม ลูกเรา
เลี้ยงเสร็จก็ประมาณนี้นะพี่เลี้ยงเสร็จนะ
ทำ ตามไม่ได้ ก็เข้าไปก็ว่า เราสี่คนนะ
ใครดูมั่งก็พวกเราเองอะมั้ง
ก็ผมก็ได้กวาง
พอดีเน็ตมันไม่ค่อยจะดีนะพี่เมื่อกี้มัน เป็นอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกนะพี่
มีคนดูอยู่หนึ่งคน
กวางอะเด็
ใช่
แต่นี่สีไม่ได้อะ มันก็ไม่ครบ
แล้วผมพยายามพ่นครบแล้วนะ
เอาไปทางมาแล้ว แต่ว่าเอาน้ำหยดมันก็ไม่หายเพราะหน้ามันก็เหมือนสีแล้ว
เรียน
ว่า
เป็นอย่างนี้
เป็นยังไง
ทำโปรวะเนี่ย
ไม่ต้องโปรหรอก อันนี้พ่นกี่รอบละ
สามรอบ
สามรอบเดี๋ยวรูปเบอร์พันอีกรอบนึงแล้วก็เข้าไปพ่นใหม่อีกสองรอบก็พอละ
สีดำอะนะ
อืม รูปก่อนรูปเบอร์พันก่อนนะ
แล้วเราให้กัน
อืม
สลักลายนิ้วมือใครไม่รู้ มีคนเข้ามาชมเพิ่มใช่ไหม เพิ่มอีกหนึ่งคน ไม่มีแชร์เข้าไปเฟซเลยอะไม่มีใครแชร์นะ แชร์ดิ เฟซแล้ว
นี่แหละไว้ในนี้แหละไว้ใน YouTube นี่แหละ
มีคนมาเพิ่มอีกหนึ่งคน
สามแล้ว
เมนูเก่า
เอาไปดูเพิ่ม
ลบไลฟ์ โรงงานจะต้องเปิดเพลงนั่นเลย
ของเบนเจ๊เลยเขาไม่ให้ตาเหล่าเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
หมอนี่มันพูดได้เราสงสาร หมอตรวจเราเนี่ย หมอที่เขา
นี่ครับพี่เวลาใส่ก็ประมาณนี้เนาะมันก็จะแน่นประมาณนี้นะครับพี่ ประมาณนี้นะ
เขาออกไปเมื่อไหร่
พี่ แผ่นพิเศษเนี่ยสำคัญนะพี่
สวัสดีครับ
จริงๆอ่ะมีคนแนะนำผมมานะพี่มีคนแนะนำผมมาว่าใส่แผ่นเต็ม ใส่แผ่นเต็มทั้งหมดเลย ใส่แผ่นเต็มทั้งหมดเลยจะดีกว่าแต่ผมเอาไปลองขับลองขี่ดูแล้วครับพี่คือมันขี่ได้ ปกติเลยพี่ขี่ได้ปกติเลยแต่ว่า ในการออกตัวในการกำลังเนี่ยไม่ได้พี่คือมันต้องมีของมันมันต้องมีตัวแผ่นเล็กแผ่นพิเศษของมันด้วยนะครับพี่ จริงๆอ่ะมันหาซื้อยากนะพี่จริงๆอ่ะมันหาซื้อยากผมก็เลย ร้านแถวบ้านก็ไม่มีด้วยเนาะร้าน ในจังหวัดผมก็ไม่ค่อยมีด้วยแล้วก็มันหายากด้วย ผมก็เลย สั่งซื้อมาจากกรุงเทพนะพี่สั่งจากพรรคพวกบ้างอะไรเงี้ยเขาก็ให้มาบ้างอะไรประมาณเนี้ยให้แนะนำร้านนู้นร้านนี้มาบ้างแต่ จริงๆเรามาศึกษาด้วยตัวเองอะพี่คือ แผ่นพิเศษเนี่ยสำคัญนะพี่ แผ่นดั้งแผ่นเดิมเนี่ยของเขาเดิมโรงงานอะดีที่สุดแล้วพี่ถ้าเราไปดัดแปลงเขานะไม่โอเคเท่าไหร่ถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้พี่แต่ในการขี่ไกลๆหรือว่าในการจอดในการเข้าเกียร์เนี่ยโห ไม่ได้พี่หนึ่งเข้าเกียร์ยาก สองเวลาออกตัวไม่มีกำลังเลยนะครับพี่
ว่าจะ
บอกให้
นวดให้เบนบอกว่า ไว้ผมจะกินสิ
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
ก็ผมอยากกำลังจะไปซื้อนวดให้เบน ลูกเคยโทรมาไม่กล้าคุย แก่ป้าไม่เป็นตาอูด ไอ้แกก็ว่า ซื้อแล้ว
ลืมบอกไปนะพี่ จะมีแหวนนะครับพี่ แหวนตัวนี้ต้องใส่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่แหวนตัวนี้ต้องใส่ก่อน จะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่งนะพี่ นี่นะพี่ จะมีแหวนรองชำคาร์ดนะพี่หนึ่งตัวนะใส่เข้าไปก่อนนะ คาร์ดเนี่ยถือว่าสำคัญนะพี่เพราะว่าคาร์ดเนี่ยทำงานตลอดนะครับถือว่าสำคัญเลย แล้วก็เราก็สามารถ ถ้าเราใส่ไปแล้วนะพี่เราก็สามารถใส่แหวนไปอีกตัวหนึ่งนะครับพี่
ของพี่ออกผลมะเขือ
หวงแมวมันอย่างเงี้ยเป็นแมวมันหมามันนะขึ้นไหน
ของพี่ออกผลมะเขือ
ตั้งมา คือให้คนนั้นด้วย
พยายามให้ใช้ บล็อกแบบนี้ที่เป็นบล็อกเขี้ยวเนาะแต่ถ้าเราไปเอาสกัดตอกมันจะเยินนะพี่มันจะเสียน็อตเนาะ แล้วก็
สาวไม่ไหว เออไปโอเคอะ เดี๋ยวลูกเขยโทรเดี๋ยวคนนั่งโทรเดี๋ยวคนโทร
แล้วก็นะพี่เวลาเราใส่ สปริงเข้าไปแล้วนะพี่ให้สปริงอ่ะให้มันตรง กับไอ้ตัวนี้ อย่าให้มันปิ้นมาหรือว่าอย่าให้มันเอียงมานะพี่ มันจะทำให้กดคลัตช์ลำบากเหมือนกันนะ
563
เวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บเราก็ต้องดูสปริงด้วยนะครับพี่เราก็ต้องดูสปริงด้วยว่า มันตรงดีไหมอะไรดีไหมนะพี่ ถ้ามันตรงดีแล้วเราก็ค่อยๆอัดนะครับพี่ สปริงมันคอยจะปิ้นออกมานะพี่เราต้อง ค่อยๆดันสปริงเข้าไปด้วยนะพี่ โอเคนะครับพี่สำหรับการใส่คลัตช์นะครับพี่ของการใส่แผ่นคลัตช์ของ TZR ของ NSR Pro Arm นะพี่ บางทีทำ TZR เยอะนะพี่ก็หลงหลงลืมๆนะพี่เลือกผิดเลือกถูกเนาะ ก็เวลาใส่ก็ประมาณนี้นะพี่ให้ถอดออกมานะพี่ให้ถอดออกมาเรียงแผ่นคลัตช์จะง่ายกว่านะ จะง่ายกว่าที่เราใส่เข้าไปในนี้ถามว่าใส่ครับถ้าจะใส่เข้าไปในเครื่องอะแบบนี้ใส่ได้ไหมใส่ได้นะพี่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยาก โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการนะพี่ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเสื้อสูบด้านบนนะครับพี่ประกอบเสื้อสูบด้านบนเนาะแล้วก็ ใส่ลูกสูบให้กับลูกค้านะพี่ก็จะลองเทสให้ดูนะครับว่า ในการ เสื้อไม่ปลอกเสื้อเบิกกับเสื้อที่มันปลอกเนี่ย มันจะขี่ผิดกันนะครับพี่มันจะขี่ผิดกันแล้วก็ ถ้าใคร ใส่แผ่นคลัตช์ไม่เป็นหรือว่าใส่ไม่ถูกแต่ตามหลักมันไม่ค่อยมี mark นะพี่ mark มันไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าเราก็ต้องใส่ให้ถูกวิธีอย่างที่ผมเคยบอกไปนะพี่ผมก็ไม่ได้เก่งอะผมก็จำเข้ามาอีกทีเนาะลักจำเข้ามาอีกทีแล้วก็ค่อยๆมาทำเองนะครับพี่ทำเองแล้วก็หนึ่งเราทำเองได้เราก็ไม่ต้องไปเสียค่าช่างนะครับพี่ ไม่ต้องไปเสียค่าช่าง แล้วก็ในการที่เราทำเป็นอ่ะมันดีนะพี่หนึ่งเราไม่ต้องรอนาน เราไม่ต้องรอนานสองเราสามารถหาซื้ออะไหล่ด้วยตัวเองได้ หาซื้ออะไหล่ด้วยตัวเองได้ เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วเฮ้ยเขาจะใส่อะไหล่ให้เราเป็นแบบไหน เขาจะใส่อะไหล่ให้เราประเภทไหนนะพี่ เราสามารถทำเองได้ข้อดีนะพี่ข้อดีของการทำเองได้คือหนึ่งเราหาซื้ออะไรที่ถูกใจเราได้ อะไหล่ที่เราว่าดีละ อะไรประมาณนี้พี่เราก็มาใส่กับรถตัวเราเองเนาะมันก็จะดีกว่านะครับพี่ โอเคครับ เดี๋ยวณรงค์ขอจบ EP นี้ไว้ก่อนนะพี่ เดี๋ยวณรงค์จะไป ทำเสาเสื้อก่อนนะพี่ทำเสาเสื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวณรงค์จะไปที่โรงกลึงเนาะ ณรงค์จะไปให้เขากลึงใส่นะครับพี่กลึงใส่เพราะว่ามันหาเสาเสื้อสูบไม่ได้นะพี่หาไม่ได้จริงๆเนาะผมหาซื้อ ผมเบิกประมาณ ห้าสาขาแล้วนะพี่ไม่มีเขาบอกยั้งผลิตแล้วนะครับพี่ยั้งผลิตแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับพี่แล้วก็ จำไว้เลยนะพี่ แผ่นคลัตช์นะพี่ จะใส่เต็มหมด6แผ่นไม่ได้นะพี่ต้องมีแผ่นพิเศษ1แผ่นนะครับพี่ไม่งั้นรถวิ่งไม่ออกเลยวิ่งไม่ได้เลยนะครับพี่ โอเคครับงั้นณรงค์ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ขอบคุณมากครับ เรากากบาทออกเลยใช่ไหม ใช่ไหม